กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ดิฉันนางสาวแก้วกานดาปานจีน พนักงานธุรการและบันทึกข้อมูล ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายศรีสุพรรณ วงศ์ประทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพให้แก่นักเรียนที่ครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อชี้แจงแนวทางในการดำเนินตามโครงการดังกล่าว ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐี ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลหนองปิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสุวิทย์ สันตติวงศ์ชัย ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมพัฒนาสัมพันธ์กับทุกภาคส่วนเพื่อการระดมสรรพกำลัง เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เตรียมความพร้อมสำหรับการระดมทรัพยากรในการสนับสนุนกองทัพ เพื่อการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศในภาวะไม่ปกติหรือสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างเพียงพอและทันเวลา พร้อมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในงานการระดมสรรพกำลัง ณ ห้องประชุมซุ้มกอ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีพลอากาศโทจำนงสุจริต เจ้ากรมการสรรพกำลังกลาโหมเป็นหัวหน้าคณะ
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาดโรงเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสุวิทย์ สันตติวงศ์ชัย ปลัดจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนายกิติพงษ์ ทีฮ่อน นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตรวจหาสารเสพติดจากลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน สี่ แห่ง สุ่มตรวจหาสารเสพติดจากลูกจ้างจำนวน เจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ผลการตรวจพบผู้มีสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน ห้า คน ซึ่งสถานประกอบการจะดำเนินการตามขั้นตอนและส่งบำบัดต่อไป วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และนายณัฐแก้วเรียนนิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดกำแพงเพชร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมซุ้มกอ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิต แสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดกำแพงเพชร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อรายงานสถิติคดีเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ ห้องประชุมซุ้มก่อ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิต แสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธาน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายศรีสุพรรณวงศ์ประทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายสิทธิชัยแล่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ออกตรวจสถานประกอบกิจการ ด้านคุ้มครองแรงงาน ด้านความปลอดภัยในการทำงาน จำนวน หก แห่งในอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ปรากฏว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องทั้งด้านคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งพนักงานตรวจจะดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมเปิดงานนัดพบแรงงาน โคเพเมนต์ ตามโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและภาคเอกชน และจัดนิทรรศการแนะนำภารกิจของหน่วยงาน และให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคุ้มครองแรงงาน บริการให้ปรึกษาด้านกฎหมายด้านแรงงาน รณรงค์เผยแพร่สิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ณ โรงแรมเพชรโฮเทล อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสุวิทย์ สันตติวงศ์ชัย ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพ ศรีเลิงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร และนายกิติพงษ์ ทิฮ่อน นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเป็นการเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ณ โรงเรียนบ้านบึงสำราญ ตำบลถาวรวัฒนา อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสุวิทย์ สันตติวงศ์ชัย ปลัดจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายศรีสุพรรณ วงศ์ประทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้การบริหารจัดการกลุ่มที่เป็นระบบตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน เพื่อเพิ่มศักยภาพรวมกลุ่มที่เข้มแข็งและยั่งยืน โดยมีผู้เข้าร่วมรับการอบรมจำนวน สิบสอง คน ณ ที่ทำการกลุ่มเย็บกระเป๋าบ้านใหม่ธงชัย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นางสาวพุทธตาลกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุข และเครือข่ายในการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และการดำเนินงานการขับเคลื่อนและบังคับใช้พระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหารสำหรับทารกและเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเขตสุขภาพที่ สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุม แกนบอลลูม โรงแรม สี่สิบสอง ซี อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นางสาวอำไพ ศรีเริงราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนายกิติพงษ์ ทิฮ่อน นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลแรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน จำนวนหนึ่งกลุ่ม เพื่อนำข้อมูลที่สำรวจมาจัดทำฐานข้อมูลแรงงานนอกระบบ ณ กลุ่มเย็บผ้าบ้านใหม่ธงชัย หมู่ เจ็ด ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร
วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายศรีสุพรรณ วงศ์ประทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมจัดรายการวิทยุคลินิกแรงงานกับสวทกำแพงเพชรครั้งที่สอง ในคลื่นวิทยุความถี่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาของวันศุกร์ ในครั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสาม และคุ้มครองลูกจ้างทำงานที่บ้านตามกฎกระทรวงฉบับที่ สิบสี่ ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ผ่านช่องทาง YouTube กำแพงเพชร Labor News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร คุ้มครองสิทธิ์และพัฒนาชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ